วันนี้นะคะเรามาลองแต่งหน้าแบบสาวจีนโดยใช้เทคนิคนี้กันดู เดี๋ยวเรานะจะใช้ บี บี Acne Cream จาก Plantnery นะทุกคน เป็น บี บี Cream นะคะที่ให้การปกปิดแต่ว่าเกลี่ยง่ายแล้วก็เนื้อบางเบา และสารสกัดจากน้ำมัน Tea Tree Oil นะคะที่เด่นในเรื่องของการรักษาสิวโดยเฉพาะลงตามวิดีโอนี้เลย จะมาใช้ลิปสติกนะคะที่เป็นสีชมพูนะ ลงไปที่สันจมูกปลายจมูกนะคะแล้วก็หางคิ้วบริเวณคางนะ แล้วก็หน้าแก้มทั้งสองข้างนะคะแต่ว่าลืมกดอัดจ้า จากนั้นนะคะก็ใช้ฟองน้ำที่หมาดๆนะคะเกลี่ยเขาให้มีความเข้ากันเลยทุกคน และใช่ค่ะดิฉันลืมลงที่ตานะคะก็เกลี่ยเขาด้วยนะทุกคน คือมันใช่ไหมวะ คือสีมันหายไปไหนมอง
ช่วยด้วย
แต่เราก็จะไม่ย่อท้อนะเซตด้วยแป้ง Color Correcting จาก โฟร์ ยู ทู ด้วยแป้งสีสีนะคะที่ช่วยในเรื่องของการปรับสีผิว และยังมีshimmer เม็ดละเอียดนะคะที่ช่วยกระจายแสงแล้วก็เบลอผิว ระหว่างวันเนี่ยผิวสวยมาก ดูในกระจกก็เห็นสีอยู่นะ แต่เบามาก ไปปัดคิ้วลง contour แล้วเดี๋ยวกลับมาจ้า ใช้นาลี Glossy Lip Oil เบอร์ หก เก๊กฮวยนะคะน้องมีกลิ่นเก๊กฮวยอ่อนๆนะทุกคน เป็นลิปที่ปรับสีตามค่า พี เอช บนปากของเรานะทุกคน แล้วก็เป็นสีชมพูที่สวยมาก Makeup No Makeup เกินแก ไม่เห็นเหมือนต้นฉบับเลย หรือต้องใช้สีที่มันสดกว่านี้ปะวะ เดี๋ยวเราไปลองออกแดดดูนะทุกคน แต่ก็ไม่เห็นอยู่ดีค่ะ คลิปหน้ามาลองใหม่นะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย